ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
เล่ม13 ตอนที่ 365 จัดการกับของวิเศษ สมบัติที่หามาได้ในภพซ้อนภพ บนดาวคลื่นคาม ทำเอาทั่วทั้งเขตดาราเขามังกรดำวุ่นวายไปหมด เคยได้ยินไหม มีไอ้โง่ระดับดาวฤกษ์คนหนึ่ง เตรียมประกาศขายของวิเศษราคาสูงล้ำ บนดาวแลกน่า สุดท้ายถูกนักรบระดับจักรวาลช่วงชิงไป แต่ไม่นาน นักรบระดับจักรวาลคนนั้นก็ต้องเอาชีวิตไปทิ้งเพราะของวิเศษชิ้นนี้ แถมยังทำให้ตระกูลถูกกวาดล้างเรียบเป็นหน้ากอง ระดับจักรวาลยังไม่เหลือ ครอบครัวถูกกวาดล้างอีกต่างหาก มันของวิเศษอะไรกัน ลือกันว่าก่อนนี้มีคนไปเจอภพซ้อนภพในดาวคลื่นคามเข้า ของวิเศษชิ้นนี้ก็คือของที่มาจากในภพซ้อนภพ ของวิเศษจากภพซ้อนภพ มันเป็นสิ่งที่สี่ขบวนการสองแดนเทพแย่งชิงกันอยู่ หยิบชิ้นใดชิ้นหนึ่งออกมา มันก็มีค่าเทียบเท่ากับดวงดาวมีชีวิตหลายหมื่นดวง เทียบกับดวงดาวมีชีวิตหลายหมื่นดวง คุณพระช่วย นั่นมันแพงได้ขนาดนั้นจริงๆ ตอนนี้บรรดาสกุลน้อยใหญ่ ขบวนการต่างๆ ทั่วทั้งเขตดาราเขามังกรดำ ต่างก็เพ่งเล็งกันอยู่ เมื่อไหร่ที่พบว่ามีของวิเศษล้ำค่าปรากฏ ก็จะตามไปแย่งชิงให้ได้ ของวิเศษพวกนั้นก็กลายเป็นเผือกร้อนละสิ ใช่เผือกร้อน แต่ก็มีคนมากมายอยากจะได้ บ้าคลั่งกันไปใหญ่ สกุลน้อยใหญ่และขบวนการต่างๆ ในเขตดาราเขามังกรดำ ต่างก็บ้าคลั่ง พึงรู้ว่ากลุ่มอิทธิพลสุดยอดภายในเขตดาราเขามังกรดำ ก็คือ16สกุลใหญ่นั้น ถูกก่อตั้งโดยเจ้าแคว้น16คน นั่นหมายความว่า ภายในเขตดวงดาวเขามังกรดำนี้ เจ้าแคว้นคือผู้มีอิทธิพลสูงสุด ส่วนขุมอิทธิพลย่อยอื่นๆ แค่มีเจ้าเขตก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ส่วนขุมทรัพย์ในภพซ้อนภพ ไม่ว่าจะเป็นของวิเศษชิ้นไหน ต่างก็มีแรงดึงดูดอย่างแรงกล้าต่อเจ้าเขตทั้งหลาย เมื่อเป็นแบบนั้น ถ้าบังเอิญมีของวิเศษสักชิ้นสองชิ้นปรากฏขึ้น ทำเอาขุมอิทธิพลต่างๆพากันหัวร้อน ตาเป็นมัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พวกดาวฤกษ์มันไม่ได้มีช่องทางเส้นสายอะไรเลย แค่คิดอยากจะขายของวิเศษก็ถูกพบเจอได้ง่าย ให้จับตาดูให้ดี เพ่งเล็งทุกดวงดาวหลักในเขตดาราเขามังกรดำให้ดี มีใครที่ประกาศขายของล้ำค่าเมื่อไหร่ ให้รีบมารายงานทันที ครับ ท่านประธาน ของวิเศษมันตึงมือมาก คนที่ไม่มีศักยภาพหรือช่องทางในการขาย ครอบครองของวิเศษกลับกลายเป็นหายนะ เพราะของวิเศษพวกนี้มันล้ำค่ากระทั่งขนาดระดับจักรวาลได้ครอบครอง ก็อาจมีเหตุถึงแก่ชีวิต ในจักรวาลมืด ยานอวกาศที่มีทีมของหลัวเฟิงโดยสารยังคงมุ่งหน้าต่อไป เป็นการเดินทางวันที่ 12 ใกล้บรรลุถึงจุดหมายคือดาวโลกอีกราว 9 วัน เกี่ยวกับข่าวที่นักผจญภัยระดับดาวฤกษ์ภายในเขตดาราเขามังกรดำเตรียมประกาศขายของวิเศษล้ำค่านั้น พวกเขาไม่ได้รับรู้เลย ห้องพักผ่อนภายในยานอวกาศ ห้องพักผ่อนถูกตกแต่งคล้ายห้องหนังสือ มีโต๊ะเก้าอี้ และมีเตียงที่น่านอนวางอยู่ข้างหนึ่ง ควรจะจัดการกับของวิเศษพรุ่งนี้เสียที เก็บเอาไว้มันเสี่ยงเกินไป หลัวเฟิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ มือเคาะคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่วางอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากโลก มันช่วยไม่ได้ หลัวเฟิงยังคงคุ้นเคยกับการใช้ของล้าหลังที่ผลิตจากดาวโลกอยู่ ของวิเศษที่ฉันแลกมาได้ บวกกับที่เถาวัลย์เสียดฟ้าช่วงชิงมาได้นั้น มีทั้งหมด 18 ชิ้น ของวิเศษ 18 ชิ้น มีที่มีราคาถูกกว่าดาบผ่ามิติ และมีที่แพงกว่า แค่ดาบผ่ามิติเล่มเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าเขตอย่างหมิงอยู่ตื่นเต้นจนเสียจริต และทำให้ระดับเจ้าแคว้นต้องเดินทางมาขอซื้อเอง ของวิเศษทั้ง 18 ชิ้นรวมกัน เกรงว่าคงเทียบเท่ากับสินทรัพย์เฉลี่ยของระดับเจ้าแคว้นทั่วไปแล้ว สำหรับเจ้าแคว้นคาปูคนที่ตายไปแล้วนั้น มีความร่ำรวยในระดับเดียวกับอมตะชนที่ยากจนทั่วไป ของวิเศษที่มีทั้งหมด 312 ชิ้น หลัวเฟิงได้มา 19 ชิ้น รวมชิ้นที่ให้กับหมิงหยู่ด้วย ย่อมเห็นถึงผลการเก็บเกี่ยวมหาศาลของเขาในรอบนี้ เชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลอง หลัวเฟิงหลับตาลง จิตสำนึกต่อเข้าไปในจักรวาลจำลองทันที จักรวาลจำลอง อ่าวนบดาราเกาะเขามังกรดำ ทันทีที่หลัวเฟิงปรากฏตัวอยู่บนหน้าบ้านของตัวเอง หลัวฮ่าวที่กำลังเดินเล่นอยู่ ตาเป็นประกายรีบตะโกนเรียก พี่ หลัวฮ่าวมีอะไรหรือ หลัวเฟิงยิ้มให้น้องชาย อยากเจอพี่ตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้เจอสักที หลัวฮ่าวรีบฉุดหลัวเฟิงไว้ พี่ นั่งตรงนี้ก่อน ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่ เอ๋ หลัวเฟิงนั่งลง มองน้องชายด้วยความสงสัย เรื่องมันเป็นยังไง หลัวฮ่าวอธิบาย รัฐบาลมหาอำนาจทั้งห้าปรึกษาหารือกัน ประสงค์จะติดต่อจักรวาลอย่างเป็นทางการ มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาล พวกเขาสามารถเข้าสู่จักรวาลจำลองแล้วใช่หรือไม่ หลัวเฟิงขมวดคิ้ว อาศัยจักรวาลจำลอง พวกเขาติดต่อกับมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นได้อยู่แล้ว ไม่ ที่พวกเขาอยากได้คือได้พบเจอกันในความเป็นจริง หลัวฮ่าวบอก ในความเป็นจริง คิ้วของหลัวเฟิงขมวดแน่นขึ้นไปอีก หลัวฮ่าวเห็นเขา ต้องพูดอย่างจนปัญญา พี่ หรือพี่ยังไม่รู้จักประเทศต่างๆบนโลกดี ตอนแรกอาจจะพอใจที่ได้เข้าสู่จักรวาลจำลอง แต่พอนานวันเข้า ความทะเยอทะยานก็ยิ่งสูงขึ้น ความทะเยอทะยานเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่อาจควบคุมได้ ตอนนี้ถ้ายอมให้พวกเขาเข้าไปในจักรวาลจริงๆ อีกหน่อยคงต้องเรียกร้องสูงขึ้นไปอีก ความทะเยอทะยานของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด ได้สิ่งที่ดีมาแล้วก็อยากได้ดีกว่าอีก ตกลง รับปากพวกเขา หลัวเฟิงกล่าวอย่างจริงจัง พี่ยอมพวกเขาหรือ หลัวฮ่าวตกใจจนตาโต ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย ถึงแม้อยู่ในโลกจะปลอดภัยมาก แต่ว่ามันคงไม่อาจกักชาวโลกไว้อยู่ได้แต่ในโลกอย่างเดียว ถึงเวลาให้พวกเขาได้สัมผัสจักรวาลแล้ว ต้องให้พวกเขาได้บทเรียน ผ่านความผิดหวังมาบ้าง ถึงจะได้เรียนรู้ ถึงจะตระหนักได้ว่าในอนาคตมนุษย์จะอยู่อาศัยในจักรวาลได้อย่างไง หลัวฮ่าวชักสงสัย แต่ว่าพี่จะให้ชาวโลกไปดวงดาวไหน การอพยพประชากรระดับดวงดาว รัฐบาลของดาวพวกนั้นจะยอมหรือ ถ้ารัฐบาลของดาวนั้นไม่ยอม พี่ก็ซื้อดวงดาวนั้นซะเลย ก็หมดเรื่อง หลัวเฟิงยิ้ม หนำซ้ำตอนนี้พี่มีดวงดาวมีชีวิต100ดวงอยู่ในครอบครองอยู่แล้ว เจ้าผู้ครองดวงดาวอย่างพี่แค่พยักหน้า การอพยพประชากรก็ทำได้ในทันที100ดวง หลัวฮ่าวเบิกตากว้าง พี่ พี่ ไว้ค่อยเล่าให้ฟังอีกที หลัวเฟิงยิ้มแล้วลุกขึ้น เรื่องที่ชาวโลกอยากจะอพยพไปอยู่ในจักรวาลนั้น ไว้พี่จะไปหารือกับมหาอำนาจทั้งห้าอีกที วันนี้คุยกันแค่นี้ก่อน พี่ยังมีธุระต้องไปทำ ครับ หลัวฮ่าวเองก็ลุกขึ้น ตูด เมล หลัวฮ่าวแตะเปิดเมลด้วยความสงสัย มันเป็นเมลจากธนาคาร ธนาคารแจ้งมาว่าบัญชีของเขามีเงินเพิ่มขึ้น 4,000 ล้านเหรียญจักรวาล 4,000 ล้านเหรียญจักรวาล หลัวฮ่าวอึ้งไปเลย นี่ของนาย เอาไปลุยให้เต็มที่ เสียงของหลัวเฟิงดังมาแต่ไกล หลัวฮ่าวรีบเงยหน้า เห็นหลัวเฟิงใกล้จะออกจากชุมชนอ่าวนบดาราแล้ว ทำไมปุ๊บปั๊บก็หาเงินมาให้ตั้ง 4,000 ล้านเหรียญจักรวาล นี่มันเงินที่มีค่ามากกว่าเหรียญการวูซะอีก หน้าประตูทางเข้าเขตชุมชนอ่าวนบดารา หลัวเฟิงโบกมือขึ้นฟ้า ทันใดนั้นมีม้าติดปีกลากรถม้าผ่านมา บนรถม้ามีคนขับรถ หลัวเฟิงกระโดดขึ้นที่นั่งข้างหลังรถม้า คุณครับ ไปไหนครับ คนขับรถม้าถาม ไปธนาคารทางช้างเผือก หลัวเฟิงตอบ ว่าแล้วม้าบินก็ขยับปีก รถม้าทะยานขึ้นฟ้า เคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่น่าเกรงขาม แต่ตัวรถม้าแค่ส่ายเล็กน้อย ภายในจักรวาลจำลองนั้น ถ้าเดินทางระยะไกล จะอาศัยจุดส่งที่กำหนดพิกัดชัดเจน ส่วนเดินทางระยะใกล้ก็จะโดยสารรถม้าบินแบบนี้ เพราะศักยภาพทางร่างกายของทุกคนที่อยู่ในจักรวาลจำลองอยู่แค่ระดับนักเรียนขั้นสี่เท่านั้น จึงยังไม่มีใครเหาะได้ เดินทางเร็วไม่ได้ก็ต้องอาศัยรถม้าบิน แน่นอน การนั่งรถม้าบินมันต้องจ่ายเงิน สวยงามจริงๆ นั่งอยู่บนรถม้าบินแล้วมองลงไปยังเกาะเขามังกรดำอันกว้างใหญ่ เป็นทิวทัศน์ที่น่าดูชมนัก นั่นมันอะไร หลัวเฟิงชี้บนฟ้าด้วยความตกใจ เหนือฟ้าในชั้นหมอก เห็นเมืองลางๆ อยู่เมืองหนึ่ง แต่เพราะมันลอยอยู่สูงมาก หากมองจากบนพื้น แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มีแต่นั่งรถม้าและบินให้สูง ถึงจะมองเห็นตัวเมืองที่ซ่อนอยู่ในชั้นเมฆ เมืองลอยฟ้า คนขับรถม้าหัวเราะ เป็นเมืองลอยฟ้าของเกาะเขามังกรดำ เกาะทุกเกาะหรือทุกแผ่นดินใหญ่ ก็จะมีเมืองลอยฟ้าอยู่หนึ่งเมือง เมืองลอยฟ้า หลัวเฟิงรู้สึกตกใจ มีแต่บุคคลสำคัญ หรืออย่างน้อยต้องเป็นระดับจักรวาล ถึงมีสิทธิ์เข้าไปในเมืองลอยฟ้า คนขับรถม้าควบคุมม้าบิน คุณครับ มาถึงธนาคารทางช้างเผือกแล้ว ม้าบินพุ่งลงข้างล่าง ขยับปีกเล็กน้อย สี่เท้าเหยียบกลางอากาศลงจอดที่หน้าประตูธนาคารทางช้างเผือกอย่างรวดเร็ว ขอบใจ หลัวเฟิงลงจากรถม้า จากนั้นรถม้าทะยานพุ่งขึ้นฟ้าไป โดยหักค่ารถม้าผ่านหักบัญชีโดยตรง เกาะเขามังกรดำจักรวาลจำลอง ธนาคารทางช้างเผือกยินดีต้อนรับ หลัวเฟิงเดินเข้าไปในธนาคาร เดินตรงเข้าไปในแผนกบริการตนเองด้านข้าง จากนั้นเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ภายในห้องปิดลับนั้น โปรดใส่เลขบัญชี เสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้น 8492853 WOXS 5285032 หลัวเฟิงคีย์ตัวเลขอย่างรวดเร็ว นี่คือบัญชีธนาคารระดับห้าดาวที่อาจารย์เคยเปิดไว้ให้ ทันใดนั้นอุปกรณ์กวาดจับภายในห้องกวาดมายังหลัวเฟิง เพราะหลัวเฟิงเคยเบิกเงินบนดาวมรกตมาแล้วครั้งหนึ่ง ยังมีข้อมูลพื้นฐานเหลือไว้บ้าง หมายเลขบัญชีลับถูกต้อง ยืนยันเจ้าของบัญชี จากเดิมที่เป็นห้องธรรมดา กลายเป็นห้องหรูหราพิเศษในทันที แถมยังมี AI เพศหญิงรูปร่างงดงาม ยืนอยู่ด้านข้างทักทายอย่างนอบน้อม ท่านลูกค้าระดับห้าดาวที่เคารพ สวัสดี ฉันคือ AI หมายเลข 008231 เป็นผู้ให้บริการท่าน สวัสดีครับ หลัวเฟิงยิ้มให้ AI เพศหญิงผู้นี้ แอบนึกดีใจ ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ปปถาว่าไว้ เพราะตัวเขาสามารถเปิดบัญชีระดับห้าดาวได้ จึงได้รับการยอมรับจากธนาคารให้เป็นลูกค้าระดับห้าดาว พึงรู้ว่าหลัวเฟิงได้รับเงิน20,000 ล้านเหรียญจักรวาลจากหมิงอยู่ มันเป็นทรัพย์สินที่เหนือกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของเจ้าเขตจำนวนมาก แต่ก็ยังถูกนับเป็นลูกค้าระดับสองดาวเท่านั้น ลูกค้าระดับห้าดาวมีความสูงส่งขนาดไหน ลูกค้าระดับห้าดาวของธนาคารทางช้างเผือกแห่งนี้ จะได้รับบริการพิเศษมากมาย แน่นอน บริการเหล่านี้ต้องเสียเงิน ฉันต้องการจัดการข้าวของบางอย่าง หลัวเฟิงมองหน้า AI เพศหญิงเบื้องหน้า AI เพศหญิงโค้งแล้วยิ้มให้ ท่านลูกค้าระดับห้าดาวที่เคารพ ธนาคารทางช้างเผือกของเรามีบริการฝากขายสินค้า ธนาคารของเรามีช่องทางการค้าขายอย่างกว้างขวางในอาณาจักรจักรวาลทุกแห่ง ช่วยให้ท่านปล่อยขายสินค้าได้ในเวลาอันสั้น เราขอค่าคอมมิชชั่นแค่ 0.1% เท่านั้น หลัวเฟิงยิ้มแล้ว นี่คือสิทธิพิเศษของลูกค้าระดับห้าดาว ต่อให้ขายของวิเศษที่ตึงมืออย่างยิ่ง ก็ยังทำได้อย่างง่ายดาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 365 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ